มีสถานที่หนึ่งบนโลกที่พูดคำหยาบแล้วได้เงินค่ะ นั่นก็คือในรายการพอดแคสต์ของต่างประเทศค่ะ เพราะมีแบรนด์น้ำยาทำความสะอาดที่ชื่อว่า cif ที่เขาไม่ได้ล้างแค่พื้นนะคะ แต่ตอนนี้เล่นใหญ่นะคะไปล้างคำหยาบบนโลกออนไลน์อีกด้วย คนทำคอนเทนต์จะรู้ดีนะคะว่าการสบถคำหรือการพูดภาษาบ้านๆบางทีจะทำให้คนดูเนี่ยเข้าถึงได้มากกว่าใช่ไหมคะ แต่ปัญหาคือระบบอัลกอริทึมไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะทุกคน โดยเฉพาะบน YouTube ที่เขาตรวจเข้มงวดมากๆ เจอคำไม่สุภาพก็อาจจะเสี่ยงโดน demonetize ได้ รายได้ปลิวนะคะ แถมคนดูก็ยังน้อยลงอีกค่ะ คนทำช่องนะคะก็เลยใส่เสียงเซ็นเซอร์ทุกครั้งที่หลุดคำต้องห้ามออกไป แต่ว่า cif มองเห็นโอกาสในวิกฤตนี้ค่ะ แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขากลัวคำหยาบกันหมด แต่ cif กลับกล้าขอเป็นสปอนเซอร์ในช่วงคำหยาบเอาซะเลย แทนที่ทุกครั้งที่มีคำด่าแล้วจะได้ยินเสียงปี๊บธรรมดา ตอนนี้คนดูจะได้ยินเสียงคำว่า cif ลากยาวแทนค่ะ แถมมีโลโก้แบรนด์เด้งขึ้นมาบนปากเนียนๆไปด้วยค่ะ เป็นการตอกย้ำถึงการทำความสะอาด ว่าเราได้เข้ามาทำความสะอาดคำหยาบได้เกลี้ยงแล้วทำให้คนดูได้เห็นโลโก้แบรนด์ตลอดเวลาด้วยค่ะ โดยแคมเปญสุดสร้างสรรค์เนี่ยมีชื่อว่า Dirty Mouth Sponsorship ค่ะ และผลลัพธ์ก็คือปังไม่ไหวค่ะทุกคน พอดแคสต์ตลกชื่อดังที่ลองไอเดียนี้ตอนแรกเนี่ย ยอดวิวบน YouTube เนี่ยพุ่งไปถึง 120,000 วิว แถม engagement เนี่ยทะลุหมื่นเลยค่ะ ก่อนที่จะต่อยอดไปในรายการอื่นๆ จนกลายเป็นไวรัล เคสนี้ทำให้เห็นว่าการขายของเนี่ยไม่มีข้อจำกัดเลยจริงๆนะคะ ขอแค่มีไอเดียคิดต่างก็สามารถสร้างกระแสได้ค่ะ และทุกคนคิดว่าแบรนด์นี้ควรจะไปสปอนเซอร์ให้กับใครในไทยคอมเมนต์มาได้นะคะ